สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ชราพรงานเยอะค่ะชราพรงานเยอะ เดี๋ยวจะตัด เอ่อคะน้าเม็กซิโก ต้นพวกนี้ที่ปลูกไว้หน้าบ้านไว้ คือปลูกไว้นานแล้ว เดี๋ยวเราจะรื้อออกนะ คือตัดตัดเอาออก เพราะว่าดูอาการแล้วเขาไม่ค่อยดี พอมาตัดเสร็จแล้ว เราถึงจะเห็นว่า เขาโดนหนอนเจาะ เห็นไหม เขาไม่ค่อยแตกยอดแตกใบ นี่ นี่ไง โดนหนอนเจาะ ตามลำต้น มิน่าล่ะ บางต้นเขาไม่แตก ไม่แตกยอดแตกใบ แต่ทีนี้ว่าเราจะรื้อออก ให้หมด เริ่มโทรมเริ่มอะไรก็เดี๋ยวหาปลูกใหม่ ยังไม่รู้เลยว่าจะปลูกอะไรคะน้าเม็กซิโกเป็นหรือต้นไชยา เอ่อมะละกอกินใบหรือต้นผงชูรสนะจ๊ะทุกๆคน หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะว่าคะน้าเม็กซิโก ไป search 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 <laughs> ใน Google ได้ เพราะว่าเขาจะมี บอกสรรพคุณอะไรต่างๆ วิธีการปลูกตัดกิ่งมาปักชำทิ่มๆก็ติดแล้ว เนี่ย หรือตัดเป็นท่อนๆท่อนๆวางไว้ ตรงดินชื้นๆ เขาก็งอก ไม่ดื้อไม่ซน ถ้าดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปนะ เขาก็จะงอกออกมา ให้เราได้กิน แกงส้มก็อร่อย สรรพคุณก็เยอะ ธาตุอาหารแคลเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส บำรุงกระดูกและฟัน พอดีโมเดลมาชื่นชม มะยงชิดของเราไง ฮะ ชื่นชมเสร็จแล้วก็ เออมีสุกอยู่ลูกนึง เราก็กำลังจะ อัดคลิป ปรากฏว่ามะยงชิดเขาหลุด <laughs> แต่เราก็อัดคลิปสั้นลงไปแล้ว อัดคลิปสั้นลงไป กิน ชิมมะยงชิดแล้วเขายังไม่สุกดีไงก็เลย เปรี้ยวๆมีแบบรสเปรี้ยวๆหน่อย อันนี้ก็ตัดแต่งไป เหลือให้ชื่นชมอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ อยู่ประมาณนี้ ลูกก็โอเคอยู่ แต่ลูกไม่โตเท่าไหร่ แต่ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะสำหรับคนที่รักการปลูก เนาะ ขอให้ติดผลออกมาให้เราชื่นชมสักนิดๆหน่อยๆก็โอเคละ เราจะได้มี เอาขึ้นปกคลิปไงสำหรับ กลุ่มรักการปลูกก็ต้องเอาขึ้นปกคลิปไปนะ ลมเย็นเย็นหน้าหนาวมันทรมานหวนคิดถึงบ้าน ที่จากมา ยอดยอดอ่อนมะม่วงเต็มเลย พ่อฉัน เดี๋ยวนี้ท่านก็แก่ แม่ก็ชรา บรรยากาศดีดี อันตราย โจรผู้ร้ายก็กวน คอยจะคิดปล้นฆ่า กลัวขโมยจะรัก รักไม่ใช่รักนั่นสมอง กลัวขโมยจะลักควายไถนา เพราะลูกมาแนวหน้า นอนเฝ้าป่าชายแดน สมองเริ่ม แบบเลอะเลือนแล้วไง นะ มันสะกดยังไงอะไร ใครรำพึงคิดถึงคนเคยรำพันสัญญาไว้มัน ไม่ คลอนแคลน โอ้ยดูยอดสิ ปานชนีคิดถึงพี่หรือเปล่า เล่าแฟน ไหนขอถ่ายหน่อย กลัวกระไลใคร กลัวเศรษฐีมือไว มาคลั่งไคล้เนื้อแน่น กลัวหน้ามนลงลืมคนชายแดนเฮ้ยไปไหนนะเพื่อน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยจะยิงเหรอ ทักหน่อยทำยิง ไม่พูดไม่จา เดี๋ยวเราก็จะตัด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 ให้หมดเต็ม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 แบบนี้แหละจ้ะ เอาให้กุดเลย ไปละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเรานะนะจ๊ะทุกๆคน อันนี้เตรียมน้ำไว้เพื่อที่จะใส่พวก น้ำหมักต่างๆมาบำรุงต้นไม้หน้าบ้าน ซึ่งจริงๆเนี่ย เราอ่ะมีพวกปุ๋ยธรรมชาติอยู่แล้วที่ตัดกิ่งต้นมงต้นไม้ รอบบ้านตัดกิ่งโน่นกิ่งนี่ตัดกิ่งมะคงมะขาม ตัดกิ่งกระถินตัดกิ่งมะรุม เอามาใส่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 ว่านี่ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีแถมมีพวก สารที่ไปกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดินได้ ตัวนี้ก็น่าจะช่วยได้เพราะว่าเขามีสารที่เป็นพิษอยู่นะ เพราะฉะนั้น เวลาเขาย่อยสลายไป ในเนี้ยมันจะได้ทั้งปุ๋ยแล้วก็ ช่วยกำจัด พวก มลงแมลงได้บ้างหอยทงหอยทากไข่เขยอะไรเงี้ย เดาเอา <laughs> แต่เราสังเกตว่าเรายังไม่ค่อยเห็น เพราะหม่องเนี้ยนะ ส่วนมากจะได้ใบของคะน้าเม็กซิโก ซึ่งเราต้องปรุงสุก เราคิดว่านะ มันน่าจะมีพวกสารที่ไซยาไนด์อะไรแบบนี้ ทำให้แมลงในดิน หรือไข่หอยทาก ลูกหอยทากได้รับสารพิษ ก็พอแบบเดาเดามาเดาหวัดดีหวัดดีหวัดดี เอาอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีนะ ทักบ้างสิ เวลาทักอ่ะ ทักอ่ะ ทัก คุยคุยกันบ้างสิ จอดจอดจอดคุยกันก่อน <laughs> วิดื้อจังเลย ทุกวันนี้คือเราเลี้ยงหมามาทั้งชีวิตไง เพราะฉะนั้นเราจะคุยกับหมารู้เรื่อง แล้วก็ติดปากหมามาด้วย <laughs> ไม่ชอบเราก็ไปดูช่องอื่น <laughs> ไปดีกว่า ทำงานต่อ อย่าลืมนะจ๊ะ มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาหนึ่งสมองสองมือทำ ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน จำเอาไว้ให้ดี จำเอาไว้ให้ดีว่าชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ชีวิตเราทำมาหากินสุจริต ถึงมันจะได้เงินน้อย แต่มันสบายใจ เข้าใจไหม คือมันจะสบายใจ นี่เดินออกไปสู่สังคมได้ โดยไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ ไม่ต้องหวาดระแวงว่าใครจะมาทำ เอ่อ จะทำร้าย หรือเจอตำรวจมาจับอะไรแบบนี้ ทำมาหากินแบบสุจริตดีที่สุด บอกแล้วว่ามันได้เงินน้อย แต่มันสบายใจ รออย่างเดียวนะรอรับเงินสวัสดิการรัฐเนี่ย ขอให้พอถึงหกสิบปุ๊บ ก็อยากจะให้เพิ่มเป็นสัก หนึ่งพัน บาท สามพัน บาทต่อเดือน นะ เอาไว้ใช้จ่ายในวัยชราของเราไง เราจะได้ไม่เหนื่อยมาก แก่แล้วอ่ะ จะให้ทำอะไรแบบหนักๆมันก็ไม่ได้แล้ว ทำมาหากินมันก็ต้องต้องใช้เงิน มีค่าน้ำค่าไฟอยู่ไง มันก็ต้องใช้เงินอยู่ดี ใช่ไหมจ๊ะ อันนี้มีคนถามว่าอะไรวะ แน่ใจนะว่าเป็น อะอะไรนะ แน่ใจนะว่าเป็น เอ่อ พุทรานมสดปักชำ <laughs> ไม่แน่ใจได้ไงก็ปักชำกับมือ แต่ต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้เพาะเมล็ด เออ ก็เป็นเรื่องปกติที่เขา เขา เขาไม่ได้ตามคลิปเราตั้งแต่ต้น เข้าใจป่ะ เขาไม่ได้ตามคลิปเราตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีข้อสงสัยเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ ที่เขาจะสงสัยได้เห็นไหมใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอยู่หน้าบ้านเนี่ยได้ปุ๋ย ชะพลูเนี่ยได้ได้เนี่ยชะพลูหน้าบ้านเนี่ย ส่วนมากนะ ใบใหญ่ๆยิ่งเดี๋ยวคอยดูหน้าฝนนะเดี๋ยวคอยดูหน้าฝนฤดูฝนนะ คือจะใบใหญ่มากเดี๋ยวกัน วนไปวนมา เนี่ย ใบเขาก็จะใหญ่ๆชะพลูเนี่ยปลูกครั้งเดียวพอเขาเป็นเมล็ดพันธุ์นะเขาก็ร่วงหล่นลงพื้นดิน ลงพื้นดินลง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 เดี๋ยวเขาก็จะ แตก ออกมาเต็มไปหมดเลย อันนี้นึกว่าตายเนี่ยต้นยอต้นนี้ไม่ตายนะ แต่นี่คือต้นมะยมสมัยก่อนที่เราปลูกต้นมะยมต้นนี้ ซึ่งติดลูกดกมากเลยดกแบบดกทุกกิ่งเลย สุดท้ายแล้วตายค่ะไม่รอด ออกมาปีเดียวเท่านั้นเองอ่ะ แล้วก็ตาย อันนี้ ยังไม่รู้ว่าส้มอะไรนะเพราะเวลากินส้มเสร็จแล้วก็ชอบเอาเม็ดมาฝังฝังฝังไว้ ส้มบางมด ส้มเช้ง หรือส้ม อะไรสักอย่างจำไม่ได้หรอก ยิ่งเท่าแล้วด้วยอ้าว นี่ตัด ตัดเอาตัดยอดเขา จะแตกไหมจ๊ะเนี่ย อะโวคาโด นี่มะเฟืองเปรี้ยว มะเฟืองเปรี้ยว ใครชอบกินอะไรก็หามาปลูกแค่นั้นเอง อันนี้หม่อน หม่อนหม่อนหม่อนของพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเรา มัมรี่ขาวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนก็เพจมัมรี่ขาวตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน รับรองได้ ไปติดต่อหาซื้อต้นมงต้นไม้ต้นพืชบอนสีไม้ด่างจากช่องน้องหนวดและช่องพวกเราได้เลยนะช่องคุณหน่อยบ้านไร่องพยอมก็ได้ อืม เอ่อน้องบีแม่บีปลูกผักก็ได้ สาวน้อยทำสวนน้องเอเก้าทีเก้าเกษตรอินทรีย์ อีกหลายช่อง มาซื้อกับพวกเรารับรองได้ไม่มีโดนโกงแน่นอน อันนี้ของพี่หมูเพื่อนบ้านที่น่ารัก นานเฉาเว่ยพวกนานเฉาเว่ย เอาไปหมักทำปุ๋ยหมัก อันนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ยหม่องเนี้ยก็จะได้ปุ๋ยจาก จาก ใบหนานเฉาเว่ยพืชผักขมๆ แล้วก็ได้จากนี่ด้วย เอ่อสะเดาเพราะเราตัดเสร็จเราก็ เนี่ย เอาวางไว้หม่องๆเนี้ยทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นปุ๋ยชั้นดี เขาช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดี พี่หมูเพื่อนบ้านที่น่ารักให้มาอยู่อยู่นู่น อยู่นู่นไกลนู่นแสดงว่าไกลออกไปหน่อย โอ้ยด้าไปเอามาเด็ด โอ้ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เอาเมื่อกี้จะเอา ปลาร้าซะหน่อยนึง โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะรอกินนี่นี่ กล้วยน้ำว้า ต้นนี้ต้นใหญ่สูงดี เราเคยโค่นโค่นโค่น ต้นกล้วยนี้ลงมาบำรุง ให้กับมะยงชิด ต้นกล้วยเขาเป็นพืชอวบน้ำเขาจะมีไนโตรเจนค่อนข้างสูงและย่อยสลายง่ายมากเพราะฉะนั้นหลายคนจะเอามาทำปุ๋ย ตัดใบตัดกิ่งตัดก้านตัด อะไรก็แล้วแต่สมมติตัดกล้วยเสร็จกินเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาต้นเนี่ยเอามาทำปุ๋ย เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะ ต้นไม้งามงาม เนี่ยนี่ก็จะได้ปุ๋ยสารพัดปุ๋ยอะมะยงชิดต้นเนี้ย แต่ดอกร่วงไปเยอะ บรรยากาศบ้านเราดีดี อันนี้ก็ตัดเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ว่าจะตัด เอ่อชะอม ตัดแต่งชะอมแต่เนี่ย รั้วกินได้รั้วกินได้ นะพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะจ๊ะ อันนี้ก็ตัดไปเหมือนกัน เอ่อ มะขามเทศ มะขามเทศเกษตร เรามั่นใจว่าต้นนี้มะขามเทศเกษตรเพราะอาเฮียซื้อมะขามเทศมาให้เรากินเราก็เอาเม็ดมาโรยๆหวานๆไว้ แล้วก็ตัดแต่งนู่นนี่นี่นั่นไม่ให้เขาสูงมากไง ส่วนมะขามเทศต้นนั้นเดี๋ยวกัน หมู่บ้านเรานี่ สงบสุข เรียบร้อย นะ มีเพื่อนบ้านน่ารัก อยู่กันแบบมีความสุข นิติบุคคลก็จัดการดีดี ขยันขันแข็งนะผู้จัดการเราเนี่ยคุณเอสเนี่ย เนี่ยคือเขาติดเยอะแล้วแต่เขาร่วงแล้วเขายังไม่ติดฝักนะ ที่เราถ่ายไว้ตอนนั้นอะ เขายังมีร่วงอยู่ทีนี้รอลุ้นว่า จะติดฝัก ไหม ส่วนนี่ เราก็เป็นคนเอามาปลูกเองกระท้อน คือไม่รู้อะชอบกินอะไรก็เอาเม็ดมาเพาะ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 เอาไว้ไว้ จริงๆอะหมู่บ้านทุกหมู่บ้านนะถ้าเกิดปลูกแบบ ต้นไม้พืชกินได้นะจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทุกหมู่บ้านนะ เนอะ ถ้าแบบไม่มี connection กับพวก สวน สวนป่าสวนอะไรก็แล้วแต่ไม้ป่าไม้ประดับนะถ้า ปลูก เนี่ยปลูกเป็นเป็น คือ ทุกหมู่บ้านน่ะถ้าปลูก ต้นไม้ที่เป็นไม้ผลน่ะ มันจะดีไม่ใช่น้อยเลยนะ เอออย่างเนี้ยอย่างต้นมะขามเนี่ย ได้กินด้วย ทนด้วย แต่เขาอาจจะแบบว่าเขาจะปลูกต้นไม้ที่ไม่ค่อยมีใบร่วงไง ใช่ป่ะ เขาจะปลูกต้นไม้ที่ ไม่ค่อยมีใบร่วงหล่น แต่ถ้าเป็นพวกไม้ผลไม้ยืนต้นยังไงก็มีร่วงหล่นแน่นอนก็จะเป็น ภาระของ เอ่อเจ้าหน้าที่เก็บกวาดใบไม้ มันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายสูงอีกอันนี้เราก็ตัดแต่งนะ ตัดแต่ง เอ่อต้นน้อยหน่าคือเขาติดติดดอกแต่ร่วงก็เลยตัดสินใจตัดตัดก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงให้เขาแข็งแรงก่อน น้อยหน่าเนี่ยนี่ก็เป็น กินกินเสร็จแล้วก็มาเอาเม็ดมาเพาะ เดี๋ยวหมดอายุขัยนี่เขาเริ่ม เห็นป่ะผุแล้วเห็นป่ะ มะละกอ เดี๋ยวเราก็ ให้เขาเป็นปุ๋ยอยู่แถวนี้แหละ แล้วปลูกใหม่ปลูกใหม่อยู่นี่นี่นี่ งอกแล้วที่โรยๆไว้ โดนหอยทากกินอันนี้นี่ นี่ก็ปลูกไว้ โรยไว้แต่พี่พี่ พี่หอยไง พี่หอยเข้ามาเก็บกินไง เนี่ย โรยเม็ดมะละกอไว้พอสมควรแล้วทีนี้เจอพี่หอยเขา ปลูกแบบปลอดสารเป็นธรรมดาที่ จะต้องมี อ่ะเหลือแค่นี้ก็เอา <laughs> เอ้ยเหลือไม่มั่งนะพี่หอยนะ พี่หอย พี่หอยพี่พี่เหลือเหลือมะละกอให้กินบ้างนะ รู้เปล่า ยังไม่รู้ว่าจะมีไข่มองนี้ไม่รู้จะมีไข่เคยเยอะมากมายขนาดไหน แต่ หอยทากก็ดูน้อยลง เพราะว่าเราก็ตัดพวกใบใบเนี้ย ต้องเอาใบที่มัน สามารถกำจัดพวก ไข่หอยได้นะ ใบน้อยนา อะไรที่มันมีพิษอะมีสารพิษ มีสารพิษ ใบน้อยนา ใบ ขี้เหล็ก พวกนี้เขาจะมีสารพิษที่ช่วยฆ่าแมลงฆ่าปลวก หลายคนยังไม่รู้ เพื่อนใหม่ๆยังไม่รู้ อันเนี้ย ตัดมาทิ่มลงดินเลย ยอด ยอดมะยม เขาสามารถตัดกิ่งปักชำได้ ผักเป็ดญี่ปุ่นก็ตัดกิ่งปักชำได้ กิ่งของผักหวานบ้านก็ตัดกิ่งปักชำได้ เนี่ยเรายังไม่ได้ อันนี้รากลงดินไปแล้วมั้ง พอแล้ว ให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้าน เมื่อกี้ฝากช่องไปเรียบร้อยแล้วนะ ไปดีกว่า ทำงานต่อ แหนแดง แหนแดงคุณต้นเกษตร เรอค่ะ เรอ เรอ แหนแดงคุณต้นเกษตร ไปติดต่อ เออ เราก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าต่างคนต่างมีภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำนะ อย่างว่านะ แต่ละคนก็ อาจจะแบบ ห่างหายไปจากจอเรดาร์ของเรา เพราะว่ามีภารกิจที่ต้องทำกันทุกคน เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้นะจ๊ะ ขอให้ทุกคนน่ะ ดูแลช่องตัวเอง ดูเหมือนทำงานบริษัท เหมือนเป็นเจ้าของบริษัท ดูแลเจ้าของ ดูแลบริษัทให้ดีๆ ลูกค้าก็เหมือนคนดูนั่นแหละ <laughs> นะ พวกเราทำงานเปิดสร้างรายได้มันเป็นเหมือนคนทำงาน ไม่เหมือนคนทำงานเราทำงานเลยแหละ เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว ถ้าเราไม่ ไม่ลงคลิป มันก็ไม่ได้เงิน เหรียญก็ไม่เข้า มากน้อยอยู่ที่ความขยันของพวกเราเท่านั้นเอง ให้คิดว่าเป็นการสะสม เงินเอาไว้ใช้ในยามแก่เฒ่าชราก็แล้วกัน ถ้าเป็นไปได้ก็เปิดบัญชีอีกบัญชีหนึ่งเอาไว้ เอ่อ ให้เอาไว้เป็นบัญชีของ YouTube รายได้ YouTube รายได้ Facebook อะไรเงี้ย รายได้จากแพลตฟอร์มนู่นนี่นี่นั่น เปิดไว้เลย เป็นเงินเก็บ ให้เป็นเงินเก็บ แต่หลายคนก็เก็บไม่ได้อะ พอเงินโอนเข้าบัญชีก็ต้องไปจ่ายค่านู่นค่านี่แล้ว หลายคนก็มีรายได้เยอะอยู่ต่อเดือน ของเราเหรอ <laughs> ไม่อยากจะคุย <laughs> เอาเป็นว่าสามช่องรวมกันยังไม่ถึง สามพัน ในตอนนี้ <laughs> เออ ยังหัวเราะได้อยู่นะคะ เออ พอยังพอมี เอ่อ รายได้จาก ค่าชงค่าเช่า คอนโดคอนโดนิดๆหน่อยๆ พอได้บ้าง หุ้นกงหุ้นกู้ พอมาประทังชีวิต แล้วก็รอลุ้นหวยทุกเดือนเลย ไปหลายรอบแล้ว ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนห้าวห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ทำไปนะจ๊ะ ทำไปจนกว่าจะหมดอายุไข หมดเรี่ยวหมดแรง แค่นี้นะ